เพราะฉันกลัวความจริงวันพรุ่งนี้ที่ตัวฉันลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะหา ฉันคงใจหาย
ซีรีส์ชุดนิยามรักฉบับคุณชาย เรื่องเงารัก ตอนที่สาม เฮ้ย วันนี้จัดวิสกี้เลยเหรอวะ คุณชายนับก้าวกล่าวขึ้นพร้อมยกแก้วไวน์ขึ้นดื่ม อืม นานๆจะได้ดื่มทีนะคงไม่เป็นไรหรอก แล้วนี่เป็นไรเนี่ยฮะ ไอ้คุณหม่อมกวิน ถึงได้โทรนัดด่วนออกมาขนาดเนี้ยฮะ ก็ไม่มีอะไรอะแค่เบื่อเบื่อ ยังไม่อยากกลับวังว่ะ เขาตอบกลับเพื่อนสนิทด้วยสีหน้ากุ้มใจ ทำไมวะ ที่วังแอร์เสียไง ป่าเว้ย แต่แค่มีสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่ด้วยว่ะ คุณชายวลินทมเริ่มกล่าวเกริ่นขึ้น สมาชิกใหม่ ใครวะ คุณชายนับก้าวเริ่มสงสัยและกล่าวถามมาสิ อืม หญิงกี้นะ เอ้า ยังไม่ได้แต่งงาน ทำไมเข้ามาอยู่ในวังแล้ววะ นี่เขาถึงขนาดหอบผ้าตามแกมาเลยเหรอวะเนี่ย โอ้โห หลายเว้ย ไม่ใช่เว้ย คุณพ่อฉันน่ะเขาให้หญิงกี้เข้ามาอยู่เพื่อจะได้ฝึกงานที่บริษัท แล้วก็ฝึกดูแลวัง ดูแลบ่าวเนี่ย ก็ ก็ดีแล้วนี่หว่า ยังไงก็ต้องแต่งกันอยู่แล้วอะวะ ก็ฝึกเอาไว้ไง ก็นี่แหละที่กุ้มใจอ่ะ ฉันว่าฉันกับหญิงกี้ควรจะต้องรู้จักกันให้มากกว่านี้ว่ะ มันยังมีหลายอย่างที่มันไม่โอเคว่ะ เขากล่าวบอกเพื่อนสนิทกลับไป ไม่โอเคเนี่ย ไม่มีหรอกเว้ยกวิน มันมีแต่รักกับไม่รักเว้ย แกกำลังจะบอกฉันว่าแกไม่ได้รักหญิงกี้ ถูกต้องไหม คุณชายวลินทมไม่ตอบอะไรได้แต่เพียงพยักหน้ารับ แล้วยกแก้ววิสกี้ขึ้นดื่ม นั่นไง ฉันว่าละ แล้วแกคิดว่าแกจะเคลียร์กับพ่อแกได้ไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ถ้าจะเคลียร์ก็คงต้องใช้พลังน่าดูอ่ะ เฮ้อ ฉันถามอีกอย่าง แกมีใครในใจยังนะ เจอคำถามนี้เข้าไปเขาถึงกับนิ่งเงียบไป พลางก็คิดถึงใบหน้าสวยงดงามหมดจดของกวิสลาขึ้นมาซะอย่างนั้น จนตัวเองก็ประหลาดใจว่าทำไมจู่ๆแฝดผู้น้องที่แทบไม่ได้เจอกันเลยถึงเข้ามาอยู่ในหัวใจของเขาได้นะ เฮ้ย ว่าไง เออ ว่าไงอะไรวะ เขาตกใจสะดุ้งในคำเรียกของคุณชายนับก้าวอีกครั้ง แกมีเล็งใครเอาไว้หรือยัง มีใครในใจยังวะ อ๋อ ยังอะยังไม่มี เขาตอบกลับไปด้วยอารมณ์ขุ่นในขณะที่ยังคงยกแก้วเครื่องดื่มดื่มไปเรื่อยๆ อันนี้ยากแหละ เพราะถ้ามีเนี่ยก็พอจะเอาข้อนี้ไปคุยกับพ่อแกได้ เอางี้ก่อนจะแต่งงานนะเว้ย รีบหาสาวเลย น่าจะยังทัน อย่างแกเนี่ยทั้งหล่อทั้งดังขนาดนี้เนี่ยนะ ง่าย สบาย สะบัดสูตรแป๊บเดียวมากันให้ตึม แกเชื่อฉัน คุณชายนับก้าวกล่าวแนะนำเพื่อนสนิทกลับไป พูดง่ายนี่ ฉันไม่ใช่แกนะเว้ยไอ้ก้าว ถึงจะมองตาและพาขึ้นห้องได้เลยเนี่ย เอา้า ก็ทำให้มันง่ายสิวะ ยิ่งฟังคุณชายนับก้าวเสนอไอเดียมา เขาถึงกับส่ายหัวกัดกลุ้มหนักกว่าเดิม พลางยกแก้วเครื่องดื่มสีอัมพันในแก้วใสดื่มไปเรื่อยๆ หรือ เอางี้แก แกก็ลองเปิดใจกับหญิงกี้ดูสิวะ ดูจากท่าทางทรงแบบนี้ แสดงว่ายังไม่เคยแบบว่ากันใช่ไหมเนี่ยฮะ แกหญิงกี้เนี่ย เออสิวะ ก็มันไม่ได้รักอ่ะ มันไม่รู้สึกอะไร จะให้มีอารมณ์แบบนั้นได้ไงวะ อ่า นี่ไง มันไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งเว้ย มันแค่ผิวๆไงวะ เอาจริงๆนะเว้ยกวิน ฉันจะบอกแกให้ บางคู่เนี่ยนะเว้ย นิสัยเนี่ยอาจจะเข้ากันไม่ได้ แต่พอได้ลิ้มรสกันเท่านั้นนะ รู้เลยว่าจริงๆเนี่ย มันมีสิ่งที่จูนกันได้โคตรจะลงตัว อันเนี้ยจริงจังนะเว้ย เรื่องแบบนี้ชีวิตคู่อ่ะมันสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ย เนี่ยคืออีกทางเลือกหนึ่งของแกด้วยนะเว้ย ไอ้ก้าว แกจะบ้าเหรอวะ เขาเป็นถึงหม่อมหลวงนะเว้ย จะให้ทำเป็นเล่นแบบนี้ได้ไงวะ โอ้โห ไอ้หม่อมกวินครับ ช่วยไม่ต้องเป็นสุภาพบุรุษสักหน่อยได้ไหมครับ ผู้หญิงอ่ะ เขาอะรอเราให้ผู้ชายอย่างเรานี่แหละ เริ่มก่อนเว้ย แกคิดว่าที่เขายอมไปไหนมาไหนกับแกเนี่ย ยอมรับเป็นคู่มั่นกับแกเนี่ย เพียงเพราะคำขอของพ่อเขากับพ่อแกน่ะเหรอ เขาก็ต้องมีใจกับแกอยู่แล้ว ช่วยดูหนังหน้าตัวเองด้วยครับ ใครจะกล้าปฏิเสธแก แล้วถ้าแกยังไม่เปิดเรื่องนี้เนี่ยนะจะรอให้เขาแก้ผ้าเดินมาหาแกให้วะ แล้วถ้าลองแล้วมันไม่คลิกหรอวะ หญิงกี้ก็เสียหายเลยนะเว้ยก้าว เขายังคงกังวลสิ่งที่คุณชายนับก้าวแนะนำมา กวิน แล้วแกรู้ได้ไงวะ ว่าก่อนหน้าที่เขาจะมาเจอแกเนี่ย เขายังไม่เคยอ่ะ ไม่ลองไม่รู้เว้ย คราวเนี้ยนอกจากแกจะได้รู้หัวใจแกเองแล้วเนี่ยนะเว้ยว่าชอบรสชาติแบบหญิงกี้หรือเปล่าเนี่ย ยังรู้ด้วยนะเว้ยว่าหญิงกี้เหลวไหลมาก่อนที่จะนอนกับแกหรือเปล่า ประโยคนี้ทำให้เขาถึงกับคิดเลยทีเดียวเพราะเขาไม่เคยสนใจเรื่องนี้มาก่อน และ ก็ยอมรับว่าที่ผ่านมากิรณาเป็นสาวสังคมจัดชอบปาร์ตี้ หลายต่อหลายครั้งที่เขาไม่ได้ไปไหนกับเธอเพราะฉะนั้นเขาไม่รู้เลยว่าที่ผ่านมาเธอแอบไปมีความสัมพันธ์แบบชั่วคราวกับชายอื่นบ้างหรือเปล่า ทั้งสองนั่งดื่มด้วยกันอยู่นานโดยที่วันนี้ปราศจากคุณชายปริศเนื่องด้วยเขามีภารกิจสำคัญที่วังสายลมซึ่งตั้งอยู่ณ จังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง ไหวไหมเนี่ยกวินท่าทางจะเมาแล้วนะเนี่ย ฉันว่าแกกลับวังได้ละ รู้ตัวว่าคออ่อนยังจะเล่นของแรงปะเดี๋ยวฉันส่งที่วัง คุณชายนับก้าวพยุงเพื่อนหนุ่มที่ตอนนี้เมาจนทรงตัวไม่อยู่เดินไม่ตรงทางแต่ยังคงมีสติอยู่บ้างแล้วขับรถไปส่งที่วังเดชาเมื่อไปถึงวังเวลาก็เกือบจะตีสองเข้าไปแล้วนี่ถ้าหม่อมสลุดอยู่คงได้โดนบ่นกันหูบานทั้งคู่เป็นแน่รถสปอร์ตสีขาวไปจอดยังบริเวณหน้าตึกของวังที่มีนายยอดคนสนิทของเขายืนรอรับอยู่ก่อนแล้ว เฮ้ย ยอดมาช่วยพยุงนายกันหน่อยสิเนี่ย คุณชายนับก้าวกล่าวขึ้นเมื่อเปิดประตูรถลงมา แล้วเดินอ้อมไปยังฝั่งคนนั่งที่ตอนนี้คนที่นั่งมานั้นยังหลับตาอยู่ในรถ ครับคุณชายก้าว นายยอดกล่าวตอบกลับไปแล้วจึงรีบเปิดประตูก็เห็น เจ้านายหนุ่มกำลังพยายามฟื้นตัวเองลุกขึ้นแล้วลงจากรถด้วยท่าทีโซซัดโซเซเหลือเกิน มาครับคุณชายค่อยๆลงมานะครับแล้วทำไมวันนี้ดื่มหนักจังล่ะครับเนี่ย นายยอดกล่าวกลับขึ้นไปเปย นายแกเขาคงอยากฉลองรับขวัญว่าที่เมียที่เพิ่งย้ายเข้ามาที่วัง จัดไปแบบหมดขวดเลยนะเว้ยเนี่ย คุณชายนับก้าวกล่าวขึ้นพลางช่วยกันประคองคนเมาลงจากรถ ไอ้ก้าวไม่ได้เมาเว้ย แค่ตึงๆอ่ะ เดินไม่ตรงทางก็แค่นั้นเอง คุณชายวรินทร์พยายามฝืนสติแล้วเถียงเพื่อนกลับไป ไปไปเข้าบ้านเออยอดรถคุณชายแกเนี่ยจอดอยู่ที่คลับนะที่เดิมนั่นแหละพรุ่งนี้แวะไปเอามาด้วย ครับได้ครับคุณชายก้าว เมื่อรับคำเสร็จทั้งสองก็ประคองเขาเข้าไปนั่งพักที่ห้องรับแขกโถงใหญ่ ตอนนี้เขานั่งพิงโซฟาตัวใหญ่หลับตา แต่ก็ยังไม่ได้หลับซะทีเดียว เพราะฤทธิ์ของวิสกี้ที่ทำเอาเขาเสียการทรงตัวและเริ่มจะมีอาการปวดหัวแล้วสิ โอ้โห กวิน ไหวไหมเนี่ย ป่ะ เดี๋ยวฉันกับยอดช่วยพาแกขึ้นไปที่ห้อง คุณชายนับก้าวกล่าวขึ้น ไม่ต้องอ่ะ ฉันไหว แกกลับบ้านไปเถอะ ยอด แกก็ไปพักได้ละ ปิดประตูตึกให้ฉันก็พอ ไหวจริงเหรอวะ เดินขึ้นบันไดจะตกมาคอหักไหมเนี่ยแก ตายไปเนี่ยก็ดีนะเว้ย พิการนี่ขี้เกียจเลี้ยงนะเว้ย คุณชายก้าวกล่าวขึ้นอย่างกวนประสาทเพื่อนไม่เลิก ไอ้ก้าว ไอ้ปากเสีย ไปเลย เหม็นขี้หน้าแล้ว คุณชายวรินทร์ธมกล่าวไล่เพื่อนสนิทด้วยความเมาไม้ เออ ไปก็ได้ ไปเว้ยยอด ปล่อยมันไว้นี่แหละ พรุ่งนี้เช้ามันก็อยู่ตรงนี้แหละ เชื่อเหอะ เออ เอา เอาอย่างนั้นเหรอครับคุณชายก้าว เออ ก็มันบอกเอง หรือแกจะขัดคำสั่งนายแก ก็แล้วแต่นะเว้ย เออ ครับครับ ไม่ขัดครับ เออ คุณชายครับ อย่างนั้นผมไปส่งคุณชายก้าวก่อนนะครับ ถ้าคุณชายไม่ไหวยังไงก็โทรมาหาผมนะครับ อืม ไม่เป็นไรยอด ขอบใจมาก ฉันไหว เดี๋ยวฉันขึ้นห้องละ ครับ คุณชาย เออ ไปละ เจอกันเพื่อน เฮ้ย กวิน อย่าลืมที่ฉันแนะนำนะเว้ย เมาเมาแบบเนี้ย อึดดีนักแหละ ไอ้ยอด รีบพามันกลับไปดิเนี่ย ให้ไวเลย พูดจบคุณชายนับก้าวก็เดินออกไปด้วยเสียงหัวเราะล่าที่กวนประสาทเพื่อนสำเร็จ ส่วนคนเมาที่ตอนนี้พยายามเหลือเกินที่จะตั้งสติ และพยายามพยุงตัวเองขึ้นไปยังห้องพักชั้นบน เขาเดินขึ้นบันไดไปที่บริเวณโถงทางเดินด้วยท่าทีเซไปเซมา ด้วยเพราะตอนนี้สมองและร่างกายมันไม่สามัคคีกันเอาซะเลยสินะ และเพียงครู่ก็มีเสียงหวานๆดังขึ้นจากทางด้านหน้าของเขา พี่ชาย เป็นอะไรคะ ไม่สบายเหรอคะ กวิสลาที่นอนไม่หลับ และพอความแปลกที่แปลกทาง กำลังจะลงไปดื่มน้ำที่ด้านล่าง ก็มาพบกับหนุ่มหล่อที่ตอนนี้เมาไม้เดินไม่ตรงทางอยู่ ไม่ไกลจากหน้าห้องเธอนัก อืม หญิงกี้คือพี่ เสียงของเขาหายเข้าไปในลำคอและเดินเป๋จนจวนจะล้ม ทำให้กวิสลารีบวิ่งเข้าไปประคองร่างสูงใหญ่นี้เอาไว้ พี่ชาย เดินระวังสิคะ นี่ นี่เมามาเหรอคะเนี่ย ไปค่ะ เดี๋ยวหญิงไปส่งที่ห้องนะคะ ชายหนุ่มไม่ตอบอะไรและยินยอมให้หญิงสาวในชุดนอนกระโปรงสีชมพูอ่อนแขนยาว ประคองเขาเดินตรงไปที่ห้องพักส่วนตัวอย่างเลี่ยงไม่ได้ เมื่อเปิดประตูเข้าไปที่ห้อง กวิศลาก็ประคองเขาให้นอนลงไปบนเตียงอย่างช้าๆ ในขณะที่ตอนนี้ในตาของเขาหลับสนิท อืม นี่จะนอนทั้งชุดนี้เลยเหรอเนี่ย อื้อหือ กลิ่นละมุดหึงเชีย กวิศลากล่าวบ่นขึ้นพลางส่ายหัว ส่วนชายหนุ่มเมื่อนอนลงบนเตียงนุ่มของตนก็พลิกตัวไปมา พร้อมกับขมวดคิ้วแล้วเอามือขึ้นมาคลึงขมับ เพราะตอนนี้เขาเริ่มมีอาการปวดหัวหนักขึ้นแล้วสิ พี่ชายปวดหัวเหรอคะ เธอเห็นเช่นนั้นก็รีบกล่าวถามเขาขึ้น เขาไม่ตอบอะไรทั้งนั้นเพียงแค่พยักหน้าทีๆอืม อย่างนั้นรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหญิงเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดตัวให้นะคะ จะได้สบายตัวไม่ปวดหัว พูดจบสาวสวยร่างบางก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำ จัดแจงหาอุปกรณ์เช็ดตัว เพียงครู่เธอก็เดินออกมาพร้อมกับโถน้ำขนาดกำลังดี และผ้าขนหนูสำหรับเช็ดหน้าสีขาว เธอค่อยๆบรรจงเช็ดใบหน้าอันหล่อเหลาของเขาอย่างช้าๆ ด้วยความเป็นห่วง และค่อยๆปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขาออก และถอดมันออกให้เหลือเพียงกางเกงสแล็กสีดำเท่านั้น ตอนนี้ใบหน้าของหญิงสาวเริ่มแดงกล่ำ เพราะไม่เคยเห็นร่างกายของชายใดใกล้ๆแบบนี้มาก่อน มันช่างงดงามเหลือเกิน กล้ามเนื้อเป็นมัดได้รูป บนร่างสง่างาม ท่อนแขนที่แน่นชวนอบอุ่นเหลือเกิน เธอหายใจเข้าไปในร่างกายลึก พร้อมกับค่อยๆบรรจงเช็ดร่างสง่างามให้เขาอย่างเบามือ และเพียงครู่ มืออันอุ่นหนาของเขาก็มาจับที่มือเรียวบางของเธอ พร้อมกับดึงเข้าไปใกล้ๆ ใบหน้าของเขาและใบหน้าของเธอ ห่างกันเพียงไม่กี่เซนเท่านั้น ด้วยแรงหนุ่มถึงแม้จะเมาไม้ แต่แรงก็ยังเยอะกว่าแรงสาวร่างบางอย่างเธอมากนัก ใบหน้าที่ชิดกันทำเอาหัวใจหญิงสาวเต้นระรัวตอนนี้ยิ่งสับสนกระวนกระวายไปกันใหญ่แล้ว เออพี่ชายคะ หายปวดหัวแล้วเหรอคะ กวิศลากล่าวขึ้นพลางกลืนน้ำลายลงคอ อืม ยังครับ แต่เริ่มหายเมาแล้วเนี่ย เขาตอบกลับเธอไปด้วยเสียงเบา เออ ถ้าหายแล้วหญิงขอตัวนะคะ พี่ชายจะได้พักผ่อน กวิศลากล่าวขึ้นพลางผลักตัวเองออกจากอ้อมกอดของเขา แต่ยังไม่ทันได้เดินไปเขาก็ลุกโดยเร็วรั้งร่างเธอเอาไว้ให้ลงมานั่งที่เตียงนุ่มดังเดิมอีกครั้ง อุ๊ย พี่ชายจะทำอะไรคะ ปล่อยหญิงนะคะ หญิงกี้ เขาเรียกชื่อเธอพร้อมประคองใบหน้าของเธอเอาไว้ และจ้องมองเธอชัดๆด้วยตาที่หลีลง อืม ไม่ใช่นี่ นี่หญิง เขายังไม่ทันได้พูดจบกวิสลาก็กล่าวสวนขึ้นทันที เออ พี่ชายคะ นอนเถอะนะคะ ปล่อยหญิงค่ะ คือหญิงง่วงแล้ว เธอพยายามดิ้นรนเพื่อให้หลุดออกจากอ้อมกอดของเขา และพยายามหลบตาคมกริบที่มองมา ตอนนี้จ้องเธอไม่ลดละเลยแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวสิหญิง เออ ช่วยอยู่นิ่งๆก่อนได้ไหมนะครับ เขาพูดกับเธอโดยที่พยายามฟื้นใบหน้าของเธอให้มองมาที่หน้าของเขา พี่ชาย มี มีอะไรคะ เธอพยายามเข้มแข็งถึงแม้ตอนนี้จิตใจมันสั่นไหวไปหมดแล้ว สวย สวยจัง รู้ตัวไหม เขาเอ่ยชมเธออย่างจงใจด้วยสายตาคมกริบพร้อมกับค่อยๆก้มลงกดจูบริมฝีปากบางได้รูปอย่างช้าๆ เออ พี่ชาย เสียงเรียกหวานหายไปในลำคอด้วยเพราะรสลอยจูบร้อนที่ตอนนี้มีรสชาติของวิสกี้ชั้นดีผสมอยู่ในนั้นด้วย จูบหวานก่อตัวกำเนิดขึ้น เกี่ยวลิ้นของชายผู้น่าหลงไหล สอดแทรกเข้าสู่ริมฝีปากบางด้านใน เพื่อพันเกี่ยวลิ้มรสลิ้นหวานของเธออย่างจงใจ กัดขบเน้มริมฝีปากอย่างเย้ายวน หญิงสาวที่หลับตารับสัมผัสหวานจากชายหนุ่มที่อยู่ในหัวใจเธอมาเนิ่นนาน พร้อมกับหัวใจที่เต้นแรงของเธอ จนลืมไปว่าสถานะของเธอตอนนี้คือสวมรอยเป็นคู่หมายของเขาเท่านั้น จูบหวานดำเนินไปเพียงคู่ ทั้งสองกอดลูบไล้ร่างกายกันอย่างนุ่มนวล ชายหนุ่มผู้อ่อนโยนค่อยๆบรรจงปลดเปลื้องชุดนอนสีชมพูของเธออย่างช้าๆ หญิงสาวก้มหน้าเขินอายไม่กล้าเงยหน้ามองด้วยเพราะไม่เคยอยู่ลักษณะเช่นนี้กับใครมาก่อน เห็นแบบนี้เขาจึงเอื้อมไปกดรีโมทปิดไฟภายในห้องลงทั้งหมด เหลือไว้เพียงแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านชายผ้าม่านเท่านั้น แต่ยังคงเห็นเรือนร่างอันงดงามราวกับเทพธิดาของเธออย่างชัดเจน อายเหรอ เขาเอ่ยถามเธอขึ้น เธอไม่ตอบอะไรได้แต่เพียงพยักหน้าเบาๆรับเท่านั้น ทำเอาชายหนุ่มที่ตอนนี้เริ่มมีสติแล้ว ยิ้มมุมปากพร้อมกับเชยคางรูปงามของเธอขึ้น เพื่อกดจูบเบาๆอย่างเอาใจ อย่างนั้นหลับตานะครับคนดี พี่จะทนุถนอมคนสวยของพี่ให้ดีที่สุดเลย เขาบอกเธอข้างๆหู ให้เธอจงหลับตาเพื่อเตรียมตัวรับสัมผัสรักจากเขา ที่มันกำลังเริ่มขึ้น และจะไม่มีทางหยุดได้ สงครามรักบนเตียงอันร้อนแรงสงบลง ร่างน้อยของหญิงสาวเปลือยเปล่านอนซบหลับสนิทบนแผ่นอกกำยำของเขา ในขณะที่เขาเองยังไม่หลับ เพราะความสุขที่เพิ่งได้รับมันพาหัวใจและร่างกายตื่นตัวไม่หยุด เขาลูบหลังมือลงไปเบาๆบนแผ่นหลังของหญิงสาว แต่ก็ต้องไปสะดุดที่ปานสีชมพูอ่อนบริเวณด้านหลังของหัวไหล่ขวา เมื่อเห็นเช่นนี้เขาก็ยิ้มกลิ่มขึ้นมาอย่างดีใจ และเปยขึ้นเบาๆ เพื่อไม่ให้คนที่กำลังหลับสนิทรู้ตัว <laughs> เป็นน้องหญิงจริงๆด้วย เขาค่อยๆกดจูบลงไปเบาๆที่ศีรษะงามของเธอ ฝันดีนะครับ หญิงแก้มของพี่ เขากล่าวคำฝันดีส่งคนที่หลับสนิทแล้วเข้านอน แน่แหละ ต่อให้เขาเมาแค่ไหน แต่เมื่อมองใบหน้าของกวิสลาพร้อมกับดวงตาคู่งาม ที่แววตาใสซื่อ มันต่างกับกิรณาโดยสิ้นเชิง จึงทำให้คุณชายวรินทร์รู้ทันที ตั้งแต่ก่อนบทรักนี้จะเริ่มขึ้นแล้วว่า หญิงสาวที่เข้ามาอยู่ในวังของเขาไม่ใช่กิรณา แต่เป็นกวิสลาต่างหากล่ะ ที่สำคัญ หัวไหล่ขวาของกิรณาไม่มีปานแดงสีชมพูนี้อย่างแน่นอน ด้วยเพราะเธอมักจะชอบใส่เสื้อเกาะอกโชว์เนื้อหนัง ซึ่งเขาไม่เคยเห็นมันมาก่อน อีกอย่างทั้งหัวใจที่มันเผลอลอยตามเธอไปตั้งแต่วันที่พบกันที่โรงแรมสุโขทัย มันทำให้เขาอยากจะครอบครองเธอจนหยุดตัวเองไม่ได้แล้ว
เพราะฉันกลัวความจริงว่าพรุ่งนี้ที่ตัวฉันลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะหา ฉันคงใจหาย